เอาเอาลูกใหม่นะไอ้ลูกเอาลูกใหม่
เดี๋ยวลูกเมียวกัน
เอา ไอ้เคยหอยนะ
หอยเดื่อ
หอยเดื่อนะคะ มาดูหอยเดื่อ KROOPLE ก็ไม่เคยกินเด้อ อันนี้ครูเวทจะกิน
นะเต็มอุ น้องมุกอยู่น้องมุกอ่ะ
มันออกรสชาติยังไงพี่เวทพี่เวท
หืม
มันออกรสชาติยังไง เขาว่ามันขมๆไหม
ขมขม
ขมๆหอยเดื่อ
ผมคือมะระ
อืม
ขมคือมะระ เจ้าชอบใช่ไหม
เออโลนึง
แพงนะ
แพงแพง
มาดู
ผมซื้ออยู่ตลาดมาได้อันนี้นะ เขาให้เลือก
อันนี้คือหอย แต่มันไม่เหมือนหอย มันคือยังไงวะเอา
หัวมันเนี่ยวะ
มันคือหำ
หือ บอกไป
หัวคน มันคือหำเล็กหน่อย
<laughs>
คือหำเล็กหน่อย
อืม
มันมันบ่เน่าแต่มันหักเขาเขาบ่ให้คัดใส่นะเด็กนะ เขาบ่ให้เลือกเลือกมันบ่น้อย
ออกไป